สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆวันนี้ผมพามารีวิว ตลาดคลองสานพลาซ่านะครับนี่มีตุ๊กๆให้บริการ นี่ สวยงาม นะครับ ตลาดเนี้ย เป็นตลาดอ่า ช่วงที่ ที่ยังไม่ไม่เจอวิกฤตโควิดนะครับโอ้โหแบบว่า จะเยอะมาก พวกพ่อค้าแม่ขายคนซื้อคนขายอะไรอย่างเงี้ยครับจะเยอะมากแล้วก็ แบบว่าจะมีสินค้าหลากหลายแต่ช่วงนี้ถ้าสังเกตดีๆฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะถูกรื้อไปเยอะแล้วนะครับเพราะว่า เจอช่วงพิษโควิดเข้าไปนะครับ นี่อันนี้เป็นทางเข้านะครับก็จะมีชาวต่างชาติมาเดินเที่ยวกัน เสียดายนะครับ จริงๆแล้วอ่ะมันทำให้ ผมว่าทำให้แบบว่า เศรษฐกิจของประเทศอะแบบว่า ซบเซาไปเลยนะครับเพราะว่าเนี่ยถ้าถ้ามองถ้าดูดีๆด้านขวาเนี่ยเพื่อนๆ เขาจะรื้อไปหมดเลยเพราะว่าหนึ่งคือ ผู้ประกอบการเองก็แบกรับภาระไม่ไหวนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่าคนเช่าเองก็ขายไม่ได้อะไรเงี้ยครับ แต่ว่าไอ้ช่วงที่คนที่อยู่ได้อย่างเงี้ยก็ยังยังยังพอมีให้ ให้อ่า ซื้อขายกันนะครับ ก็จะมีมีเสื้อผ้าอะไรเงี้ยครับอืม นะครับ นี่เป็นช่วงรีวิว นะครับมีของขายเยอะ นะครับหลากหลายไป นะครับ ก็จะมีทั้ง สินค้า อาหารนะครับของใช้ทั่วไปเดี๋ยวผมพาเข้าไปข้างในแล้วกัน นะครับ จะมีผ้า ปูที่นอนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแต่แบบว่า ใครจะ เข้ามาซื้อ ซื้อหาอะไรนะครับ ก็เสื้อผ้าก็มีราคาไม่แพงนะครับ อันนี้ก็มีบางคนก็มีเสื้อผ้ามือสองมา ขายให้กับ บุคคลที่เข้ามาเลือกซื้อนะครับ ครับ ก็ยังพอมีอยู่แต่สมัยก่อนที่ผมเดินเข้ามาเนี่ยโอ้โหเยอะมากเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้ นะครับแต่วันนี้ก็ น้อยจากเปอร์เซ็นต์จากจากจากร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนเนี้ย เหลือประมาณ ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะมีสินค้าหลากหลายตลาด เป็นตลาดคลองสานนะครับ เพื่อนๆก็คือท่านผู้ชมก็คือถ้าเดินเข้าฝั่งเนี้ย ฝั่งที่ผมเดินเข้ามาเมื่อสักครู่เนี่ย ก็จะเป็น ถ้าเดินตรงไปอีกนิดนึงก็จะเป็นไอคอนสยามนะครับ แต่ถ้าเดินอีกฝั่งฝั่งเนี้ยฝั่งที่ผมกำลังจะพาท่านผู้ชมเดินมาเนี่ย อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมันจะทะลุคลองสานได้นะครับ จะมีพ่อค้าแม่ค้ามานะครับ มีหลากหลายนะครับ ราคาไม่แพง นี่ครับ เสียดาย ข้างหลังเมื่อก่อนเนี่ยผมจะพาให้ดู พาพาพาท่านผู้ชมไปดู เนี่ยด้านหลังเนี่ยยาวไปจนถึงนู่นเลยอ่ะ เมื่อก่อนผมเดินมา ยาวไปถึงนู่นเลยตอนนี้เขารื้อหมดละเพื่อนๆเมื่อก่อนเนี่ยเป็นร้านค้าหมดเลย เนี่ยครับที่ ที่เห็นคนเดินไปไหมครับ ถึงจุดนู่นเลยสิ้นสุดเป็น ถึงสีฟ้านู่นเลยครับ ตอนนี้ถูกรื้อหมดละถูกยุบมาหมดละ นะครับ ก็จับ เพื่อนๆท่านใดแวะมาทางนี้ หรือว่าแวะมาเที่ยวที่ไอคอนสยาม ก็ เดินแวะเข้ามาเที่ยวได้นะครับ ของกินก็มีค่อนข้างเยอะนะครับ เพื่อนเพื่อนๆ แล้วก็ราคาก็ไม่แพง นะครับ นี่อันนี้ ผมพารีวิวนี่อันนี้เป็นตลาดเมื่อก่อนนี้บูมมาก นะครับ ของกินของใช้ทุกอย่างส่วนมากเขาก็จะมาเดินนี้ เพราะว่าหนึ่งคือพวกสินค้าพวกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ ไม่แพง นะครับ เนี่ยเนี่ยด้านด้านนู้นนะที่เดินตรงไปเนี่ยก็จะเป็นเขตคลองสานนะครับ อ่า ครับ ก็พวกก็จะหมดเท่านี้ละเพื่อนๆเพราะว่าจะเหลือไม่เยอะแล้วในส่วนของตลาดนี้นะครับ ครับ ครับ ก็ เพื่อนๆท่านผู้ชมท่านใดแวะมาไอคอนสยามแวะมาเขตคลองสานแวะมาโรงพยาบาลก็แวะ มาหาของกินได้เลย นะครับส่วนคลิปนี้ผมก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ ท่านผู้ชมครับครับสวัสดีครับ